ล้น เออ
พี่น้องเอ้ยมาเบิงมาเบิงเบิงต้นมันเคยเห็นบ่เนี่ย ต้นมันนี่ต้นมันจังได๋มาสูงกระดอกกระเดี่ยแท้ ปาด ต้นมันยาวต้นมันใหญ่มาเบิงเด้อพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่น้อนี่เนาะ อาก็สิพ้อเด้อเนี่ยมันน่ะมันจังไดจังเป็นจังซี่ แม่ ปาด พี่แต่น้องเอ้ย เกิดมาก็บ่เคยเห็นหรอกเว้ย ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต ปาด โอ้ <laughs> ต้นมันนะค่ะเนี่ยเด้อมาเบิ่งเด้อ บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ <laughs> ปื๊ด เบิ่งความสูง พู้นล่ะเพียงต้นไม้ ต้นมันจั่งใดมาสูงกะด้อกะเดี้ยแท้บ่เคยเห็น <laughs> ปาดมันเด้อค่ะนี่เด้อมันมันมัน เคยพ้อเคยเห็นบ่แต่พี่น้องเอ้ยต้นมันบ้านเมียงข่อยเอ้ย ปาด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  <laughs> โปรดสังเกตเด้อค่ะมันค่ะมันมัน ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ล่ะ มันเป็นหยังมาใหญ่มายาวมาสูงกะด้อกะเดี้ยแท้ นี่ค่ะ มันลงหัวบ่เนี่ย มันลงหัวบ่เนี่ย มันทันลงหัวไป
ลงแล้วลงแล้วขวบปีแล้ว
เนี่ย
ขวบพอดีเลยเนาะ
ปาด
มันเอามาปลูกปลูกซ้ำๆโต
โอ้ เอาลงหัวอีหลี อืมโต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 
มันตายเกิดซ้ำนี่
ปาด บ้านเมียงเอ้ยต้นมันต้นมันต้นมัน
โอ้แล้วเขาตัด
เอ้ยบ่เคยเห็น โอ้โห ปาด ต้นต้นนั่นก็สูง ปาด มันมันเป็นมันเป็นพันธุ์มันที่เฮาเอามาปลูกนั่นบ่ พันธุ์เดียวกันบ่
อันเดียวกันใบบัวโลนนี่ใบบัวโลนที่ตามไปซื้อมาน่ะนะ
โอ้ที่ว่าพันธุ์ใบบัวโลนมันน่ะ ปาดโธ่